ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้า คุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผมมาดูชมเหมือนเดิมต้นเดิมไม่ไปไหนยังอยู่กับที่ อันนี้เป็นบัวชมพูนะครับผม บัวชมพูนะต้นนี้ ต้นนี้ไม่รู้นะ อันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าโขดสวย อันนี้เป็นไม้ที่โขดสวยนะชุดนี้สวย ราคาเดิมครับผมสามต้นสามร้อยแปดสิบบาทสามต้นนี้สามร้อยแปดสิบบาทส่ง อี เอ็ม เอส สี่สิบบาทนะถ้าให้ส่ง อี เอ็ม เอส สี่สิบบาท ถ้าส่งธรรมดาค่าส่งไปแอบบริษัทนะสี่สิบบาทเว้ยไม่ใช่ว่าผิด สามร้อยแปดสิบบาทโอเคเอารู้ว่า ชุดนี้สามร้อยแปดสิบบาทนะแต่ถ้าให้ส่ง อี เอ็ม เอส อี เอ็ม เอส ให้เพิ่มอีกสี่สิบบาทเอาตามนี้แหละ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ อันนี้ดอกซ้อนไม่รู้ซ้อนอะไร ไว้ไม่รู้เก็บซ่อนอะไรไว้ไม่รู้อันนี้ดอกชั้นเดียวมาจากยูริอันนี้เอกมงคล คู่นี้มันไม้สูงคู่นี้สี่ต้นห้าร้อยรวมส่ง อันนี้ คู่นี้ รากสวยๆเอาไปเลี้ยง ด่างหินอ่อนคู่นี้ สองร้อยแปดสิบ แล้วก็ คู่นี้ สองร้อยแปดสิบบาท คู่นี้นะดอกซ้อนอันนี้มีมีคุณน้าดูอยู่คู่นี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทเช่นกันแต่ว่าคู่คู่นี้เอาให้คุณน้ากว่าแต่ว่าราคาตั้งแต่สามร้อยแปดสิบบาทเหลืออยู่สองร้อยแปดสิบบาทราคาก็กลับไปกลับมาตาลปัดแบบนี้แหละตามอารมณ์ของคนขาย ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ได้ขายขายไม่ได้ก็ต้องปรับไปปรับมาโอเคนะครับผมมาแค่นี้แหละ ทวนทวนทวน อันนี้ชุดนี้นะครับผมสี่ต้นห้าร้อยบาทรวมส่งนะ ชุดนี้สามต้นนะครับผมสามต้นนี้ สามร้อย แปดสิบ ถ้าให้ส่ง เอ เอส อี เอ็ม เอส ให้ก็เพิ่มอีกสี่สิบบาท ตัวนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทให้ส่งเอสก็เพิ่มสี่สิบบาทเช่นกันอันนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาท ก็ตัวร้อยแหละ ตัวนี้ก็ตัวร้อยเหมือนกันราคาเดียวโอเคขอบคุณพอแล้วจบเลยครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ